สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วใช่ไหมคะค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เสริม ประสบการณ์เตรียมความพร้อมเรื่อง ระวังภัยตนเองนะคะ สิ่งที่เด็กๆไม่ควรนำมาเล่น และวิธีใช้อย่างถูกวิธีนะคะ เช่น ปลั๊กไฟนะคะ ปลั๊กไฟ แก้ว พัดลมของมีคมอย่างนี้นะคะ เด็กๆไม่ควรนำมาเล่นนะคะ ถ้าเด็กๆจะใช้ปลั๊กไฟเด็กๆต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าบอกผู้ใหญ่นะคะทำให้นะคะ เด็กๆอย่าไปทำเองนะคะค่ะอ่าเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ สี่สิบเจ็ด เลยค่ะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆอ่านคำสั่งตามคุณครูเลยค่ะ ระบายสีภาพ สิ่งที่สามารถเล่นได้และกากบาท ทับภาพสิ่งที่ไม่ควรเล่นนะคะ อันไหนคือเล่นได้ให้นักเรียนกา ให้เด็กๆระบายสีนะคะ แล้วก็กากบาททับภาพ สิ่งที่ไม่ควรเล่นนะคะอ่า ข้อที่หนึ่ง ตุ๊กตา เป็นยังไงคะ เล่นได้ไหมคะ ค่ะ ถ้าเล่นได้เด็กๆก็ระบายสี เตารีด เล่นได้ไหมคะ เล่นไม่ได้ ไม่ควรเล่นก็กากบาทนะคะอ่ะ ข้อที่สอง กาน้ำร้อนกับเฮลิคอปเตอร์นะคะ ข้อที่สาม ตุ๊กตาหมีกับไม้ขีดไฟ ข้อที่สี่ ลูกฟุตบอลกับกรรไกรนะคะ อันไหนไม่ควร ไม่ควรเล่นนะคะ เด็กๆก็กากบาททับ เพราะว่าเล่นแล้วจะเกิดอันตรายได้นะคะ อันไหนควรเล่นสามารถเล่นได้ เด็กๆก็ระบายสีนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดหน้าที่ สี่สิบแปด เลยค่ะ อ่า เปิดแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆอ่านคำสั่งตามคุณครูเลยค่ะ ลากเส้นโยงภาพกับคำให้สัมพันธ์กันนะคะ อ่า เด็กๆสังเกตภาพนะคะ ภาพแรกเด็กเขากำลัง หยอดออมสินใช่ไหมคะ ภาพที่สองเด็กๆเขากำลังซ่อมหนังสือ เพราะว่าหนังสือเขาขาดใช่ไหมคะ ค่ะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเรามีของเล่นหลายชิ้นนะคะ แล้วเพื่อนไม่มี เพื่อนไม่มีเล่นเลยนะคะ เราต้องรู้จักแบ่งปันนะคะ รู้จักแบ่งปันเพื่อนนะคะ หรือว่าเมื่อเด็กๆซื้อขนม ซื้อขนมแล้วนะคะ เงินยังเหลือควรทำอย่างไรเอ่ย ทำอย่างไรคะ ค่ะ เราควรเอาไปหยอดกระปุก เพื่อที่จะประหยัดแล้วก็เก็บออมนะคะ ค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ ซ่อมแซม ซ่อมแซม อ่ะ คำที่สอง ประหยัด ปรอะประ หอยออะดอหยัด ประหยัดนะคะ อ่า ต่อไป คำที่สาม แบ่งปัน บอแองอแบง ไม้เอกแบ่ง ปออะนอปัน แบ่งปัน ค่ะ อ่า เด็กๆมาดูว่า ภาพไหนคือการซ่อมแซม นะคะ ภาพไหนคือการประหยัด ภาพไหนคือการแบ่งปัน เด็กๆก็ลากเส้นไปนะคะ ลากเส้นเลยนะคะ ค่ะ อ่า ทีนี้ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ สี่สิบเก้า เปิดหรือยังคะ อ่า อ่านคำสั่งตามคุณครูเลยนะคะ ฟังคำที่ครูพูดและระบายสีภาพตามคำที่กำหนด อ่า เรามาดูนะคะว่า แบ่ง บอแอ เอกแบ่ง นะคะ คำว่าแบ่ง เรามาดูภาพว่า ภาพไหนคือการแบ่งปันนะคะ แบ่งปันกันนะคะ ภาพไหนคือการแบ่งปันกันเด็กๆระบายสีเลยนะคะ อ่า ทีนี้ ดูข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ เก็บ กอเอบอเก็บ ค่ะ ภาพไหนคือการเก็บนะคะ อ่า เด็กๆสังเกตดูว่า เวลาเราอ่านหนังสือเสร็จแล้ว อ่านหนังสือเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ตรงนั้นหรือเปล่าคะ หรือว่าเราเก็บกับเก็บหนังสือเข้ากระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ อันไหนคือการเก็บนะคะ เด็กๆก็ระบายสีเลย ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ การแบ่งปันใช่ไหมคะ การมีระเบียบวินัยใช่ไหมคะ การอดออมนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ คุณครูฝากให้เด็กๆทำงานหน้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด แล้วก็ สี่สิบเก้า ด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆอย่าลืม อะไรเอ่ย เขียนชื่อนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนที่ คุณครูสอนมาด้วยนะคะ ค่ะ อ่า แล้วเราก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย